ก็ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้กำลังจะ จะไปกินข้าวนะครับ ดูท้องฟ้าครับ มืดเลยนะ <laughs> ก็ เมื่อเช้าฝนตกไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มืดมาอีกแล้ว ไม่รู้จะรอดไหมนะ ก็ พอดีว่า มีเรื่อง อยากจะพูด พูดพูดคุยกันนิดหน่อยนะครับ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ เอ่อผมไปเข้าไปในในเพจของ Big Bike เพจหนึ่งนะครับ ก็ไปเจอคนที่เขา น่าจะโดนคนอื่นว่ามาว่าเอ่อ ซื้อ Big Bike มาขับแล้ว ขับ ตากฝนไม่ได้นะครับ ซื้อมาทำไม เออนะครับ ทำไมไม่ซื้อรถยนต์เนี่ยรถราคาตั้งเกือบล้านเนี่ย ซื้อมาขับตากฝนก็ไม่ได้ เออ แล้วจะซื้อมาขับทำไมทำไมไม่ซื้อรถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณพี่ท่านนั้นเขาก็บอกว่า อืมเขาก็พูดประมาณว่าก็นะ คนมันไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ยนะครับ คนซื้อบิ๊กไบค์มาไม่ได้ซื้อมาขับตากฝนซะหน่อยอะไรเงี้ย เออ ผมก็เห็นด้วยกับเขานะครับ เนี่ยวันนี้พอดีว่า ตอนนี้ฝนมันกำลังจะตกใช่ไหมครับเนี่ยมันมืดมากนะทุกคนเห็นไหม ก็ ผมก็เลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า ถ้าฝนมันตกเนี่ยบิ๊กไบค์เขาตากฝนกันได้หรือเปล่า จริงๆแล้วว่ามันมันมันตากได้นะทุกคนเออคนเขาไม่เข้าใจเราอะเนาะ คนที่ไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจนะครับคนที่พูดแบบนี้มีสองมีสองจำพวกนะครับ อืมตามความคิดผมนะอันนี้อันนี้อันนี้ย้ำว่าเป็นความคิดส่วนตัวผมนะ คนที่พูดแบบนี้ พูดในเชิงว่า อืม ซื้อรถราคาเป็นล้านทำไมไม่ซื้อรถยนต์ไปเลยล่ะอะไรเงี้ย ซื้ออันนี้ทำไมไม่ออกดูคติไปเลยล่ะ นะครับ คนซื้อหกร้อยก็ทำไมไม่ออกตัวพันไปเลยล่ะคือมันเราทำอะไรอ่ะมันก็จะไม่ดีพอสำหรับคนจำพวกนี้นะครับ ใช่ไหมฮะ คือถ้าเรา ซื้อไม่ใช่ตัวพันเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ซื้อตัวพันนะ พอเราซื้อตัวพัน ที่มันเป็นค่ายญี่ปุ่นอ่ะ ซึ่งเราชอบของเราอ่ะใช่ไหมสมรรถนะตัวพันอ่ะ มันไม่ได้ต่างกันเลยนะทุกคนรถตัวพันอ่ะผมจะบอกให้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือรถตัวพันจะค่ายไหนมันก็คือตัวพันนะครับ รถมันแรงเพราะฉะนั้นสมรรถนะมันย่อมแน่นปึกนะฮะ อืมคุณไม่ต้องไปพูดว่า โอ้ยซื้อ Honda คาวาอันนี้สมมุตินะ ทำไมไม่ออกดูคติไปเลยล่ะออก เอส พันไปเลยล่ะค่ายยุโรปอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นนะครับ อืมเพราะว่าความปลอดภัยของรถพวกนี้มันแน่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามนะครับ เขาแค่ชอบเขาซื้อเพราะเขาชอบนะครับเขาชอบในค่ายนั้นๆนะอันนี้ให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ ทำไมไม่ซื้อรถยนต์อย่างนี้ใช่ไหมครับคือคนที่เขาจะขับบิ๊กไบค์ได้ครับ คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่า บิ๊กไบค์รถมันราคาแพงถูกไหมครับขออนุญาตนะครับทำผิดกฎหมาย คือบิ๊กไบค์มันราคาแพงใช่ไหมครับ คนที่เขาจะมีบิ๊กไบค์อ่ะ เขาย่อมมีรถยนต์อยู่แล้วนะครับ อืม คุณไม่ต้องไปบอกว่า ทำไมซื้อรถราคาเป็นล้านเนี่ยทำไมไม่ซื้อรถยนต์มาขับ รถยนต์เขามีนะครับแต่เขาไม่อยากขับ เพราะว่าเขาชอบขับมอเตอร์ไซค์ไงครับ เขาถึงซื้อมอเตอร์ไซค์มาขับนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะอันนี้นี่คือส่วนน้อยนะครับ คือผมอยากจะบอกนะครับอยากจะบอกกับทุกคนว่า คนที่ไม่ได้ชอบบิ๊กไบค์นะครับ คืออยากจะบอกว่า <coughs> คือความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ คุณขับรถยนต์คุณเรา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 ชาวมอเตอร์ไซค์สองล้อไม่จำเป็นต้องเป็นบิ๊กไบค์นะครับ เราเข้าใจนะครับเราเข้าใจทุกอย่างว่า รถยนต์มันสบายกว่านะครับ นั่งนั่งในแอร์ห้องแอร์เย็นๆนะครับ แดดออกไม่ร้อนฝนตกไม่เปียกนะครับ ไม่เมื่อยนะครับ คือมันสบายกว่า ร้อยละร้อยอะ อืม มีเพียงอย่างเดียวที่มอเตอร์ไซค์ชนะรถยนต์ก็คือ ความคล่องตัวนะครับ อันนี้ผมพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับ แต่ทำไมคนถึงยังขับมอเตอร์ไซค์กันมากมายนะครับเพราะว่า เขาชอบนะ อืม เขาชอบ เขาชอบขับ ความชอบของเรามันไม่สามารถเหมือนกันได้นะครับทุกคน อืมเขาชอบอ่ะ เขาถึงซื้อมาขับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันน่ะ ผมก็เจอนะไอ้ไอ้คำไอ้คำพูดเหล่านี้ไอ้ที่แบบว่า คำพูดที่เบื้องต้นที่ผมได้กล่าวมา เจอผมก็เจอไม่ใช่ไม่เจอนะครับ แต่ผมก็ตอบเท่าที่ผมตอบได้นะ ทีเนี้ย <coughs> ผมก็อยากจะบอกว่า อ่าเราเราอยากให้คุยกันแบบ สนุกสนานมากกว่าครับ เนาะคือคุณถ้าคุณมาถามว่า อ่า เฮ้ยพี่รถตัวนี้บิดได้เท่าไหร่เฮ้ยพี่รถคันนี้ราคาเท่าไหร่เฮ้ยพี่ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ เฮ้ยพี่ทำงานอะไรเนี่ยทำไมถึง ออกรถคันนี้ได้ผมก็อยากออกมั่งจังเฮ้ยผมส่วนสูงเท่านี้ผมออกได้ไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คุยกันได้ยาวเลยนะครับ อืม แต่ว่าไอ้คำถามพวกนั้นอ่ะมันเหมือนคำถามกวนประสาทอ่ะ ไม่ เป็นไม่ได้ก็อยากให้เลี่ยงนะครับ <laughs> มันมันไม่ดีหรอกครับมัน คุณจะมาบอกว่า ซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยครับคือถ้าเขาไม่ชอบเขาไม่ซื้อหรอกครับ <coughs> หลักการง่ายๆครับ คือถ้าไม่ชอบไม่มีคนซื้อหรอกครับรถอ่ะอืม เออแล้วผมว่าจะพูดอะไรนะ ลืมไปแล้ว <laughs> คือ ประเด็นมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาผมลืมนะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะผมนึกก่อนนะ เรื่องตากฝนใช่ไหมอ๋อเรื่องมันครึ้มใช่ไหมตากฝนก็เออเนี่ยมันฝนมัน มันเริ่มตกมาบ้างแล้วนะเริ่มปล่อยๆมา ก็เดี๋ยวผมจะลุยให้ดูนะครับ <coughs> ขออภัย คือ ไม่ใช่ว่าบิ๊กไบค์ลุยฝนไม่ได้นะครับ แต่ว่าลุยฝนแล้วมันเปื้อนนะครับผมขับรถยนต์ผมก็ไม่ลุยฝนน่ะ คือลุยแล้วมันเปื้อนแล้วมันล้างยากนะครับ แล้วยิ่งเป็นบิ๊กไบค์อ่ะไอ้พวกบรรดา ซอกหลืบต่างๆอ่ะ มันมากมายเหลือเกินนะครับแล้วเวลาเราล้างรถเองอ่ะเราก็อยากให้มันสะอาดมากๆใช่ไหมฮะ ก็เราก็จะล้วงไปตรงนู้นตรงนี้ได้แผลทุกรอบอะถ้าล้างเองนะครับ ก็เลย นี่แหละครับสาเหตุที่เขาไม่ลุยฝนกันนะครับ คือมันเปียกไหมมันก็มันก็ด้วยนะครับถ้าห่วงเรื่องเปียกมันก็ด้วย แล้วก็แต่ที่ห่วงจริงๆคือรถมันเปื้อนครับ มันเปื้อนมากนะแล้วเวลาฝนมันตกอ่ะมันไม่ได้เปื้อนแค่แบบ ภายนอกที่มันล้างง่ายๆไงมันเข้าไปตามร่องตามหลืบที่มันมันล้างยากๆอะครับเออนั่นแหละที่เขาไม่ขับกันนะฮะ และอีกอย่างก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ นะครับ คนขับบิ๊กไบค์อ่ะเขาส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีรถยนต์กันอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเขาเห็นว่าฝนมันตกอ่ะ เขาก็เอารถยนต์ออกไม่ดีกว่าหรือ <laughs> ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับมันมันก็ประมาณนี้เนาะอืม โหผมเจอบ่อยนะไอ้คำถาม ประเภทนั้นนะครับอืม ผมก็เบื่อที่จะพูดนะเรื่องนี้เจอประจำนะครับ คือคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมาชอบอ่ะถูกไหมอ่ะอืมนั่นแหละครับ ก็คลิปนี้อาจจะ ซีเครียดนิดนึงนะพอดีว่า ไปเจอ ไอ้คอมเมนต์ที่มันมันโดนนะครับ มันโดนมันจี้ความรู้สึกเพราะว่าเราก็โดนถามบ่อยไง เออ ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะครับ อืม ไม่รู้ว่าผมจะไปถึง อันนี้ผมกำลังจะไปกินข้าวแถว บางขุนเทียนนะครับ บางขุนเทียนเทียนทะเลอะไรเนี้ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้ามาในซอยประชาอุทิศเก้าสิบนะ อืม ก็ เดี๋ยวจะไปออกเทียนทะเลนะครับ แล้วก็ จะไปที่ร้านข้าวเลย ตอนแรกอ่ะ เมื่อวานอ่ะ ผม เอ้ย วันศุกร์ เอ้ย วันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละ คลิปก่อนหน้านี้เออ ที่ผมอัดไปแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไป ตลาดน้ำบางขุนเทียนใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้พาไป เพราะว่า อืม ยังไงล่ะ คือตื่นเช้ามามันครึ้มอ่ะ มันครึ้มอย่างเงี้ย มันครึ้มแต่เช้าเลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ บ่ายสาม บ่ายสามความจริงควรจะแดดเปรี้ยงนะ แต่นี่มืดตึ๊บเลยนะครับ ก็ มันครึ้ม ผมก็เลย เอ๊ะ ไม่ออกดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมมารอมาออกวันจันทร์ดีกว่า เพราะวันจันทร์มันเป็นวันหยุดชดเชยใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละ แต่พอวันจันทร์ ฝนตกแต่เช้าเลย <laughs> ตอนแรกว่าจะออกวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ แต่วันอาทิตย์อะครึ้ม ครึ้ม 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 ผมก็โอ้ยฝนมันตกแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ออกนะครับ แต่พอไม่ออกฝนไม่ตกมันครึ้มอยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันไม่ตก อ่า แต่พอเนี่ยวันจันทร์เนี่ยว่าจะออก มันตกแต่เช้าเลย นะครับ <coughs> ก็เลย ว่าววืดตอนตลอดทางนะครับ <laughs> เออไปทางไหนดีนะ ไปนี่แล้วกัน แต่นี่ก็ฝนมันตกแน่ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่มาก็ คือก็อยากมาด้วยนะ แล้วก็ สุขภาพก็ไม่เอื้อนะผมวันนี้ท้องเสียนะครับ แต่แลดูตรงนู้นดูมันสว่างสว่างนะ ฟ้านะครับ แต่ตรงเนี้ย ตรงที่เราอยู่กับตรงที่บ้านผมอะมืดนะครับ ซึ่ง ยังไงวันนี้ผมก็โดนแน่ๆฝนนะครับ แต่ก็ยังเอาออกมาครับ เดี๋ยว <coughs> ก็คงต้อง เอาไปล้างที่ร้านนะครับ เพราะว่าถ้ามันเลอะมากล้างเองมันก็ไม่สะอาดเนาะ ก็คงจะไปล้างที่ร้านแหละ ซึ่ง กลุ่มสุราพาเพลินที่ผมไปเข้ากับเขามา คนในกลุ่มเขามีล้างล้างรถอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ <laughs> เราก็ได้ส่วนลดด้วยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาไปล้างอุดหนุนกันนะครับ <coughs> เออแล้วเขาก็มีไอ้นี่ด้วยอบโอโซนหมวกกันน็อกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปใช้บริการนะหมวกกันน็อกผมก็ ยังไม่ได้เคยซักเลยนะครับ ผมว่าคลิปนี้มันจะยาวแน่เลยนะเพราะว่า ไม่รู้จะตัดตอนไหนออกนะผมนี่ก็พูดมากเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อัดนานนะครับคือพูดตลอดทั้งคลิปเลย <laughs> ก็ถ้ามันยาวก็ ขออภัยนะครับทนทนดูกันหน่อยเนาะ <laughs> ก็มาวิ่งนะตามบ่อปลาบ่อกุ้งบ่อหอยนะครับ เพลินๆนะ ทางโล่งๆนะครับ ต้องอย่างนี้นะครับคุณถึงจะเรียกขับรถเล่นนะ <laughs> ตอนที่ไปกับน้องน้องนายเนี่ยโอ้โหอันนั้นเหมือนเหมือนขับในสนามเลย ขับกันเร็วเกิน ขับรถเล่นสำหรับผมก็คือแค่นี้แหละ คืออย่างที่บอกนะครับใคร <laughs> ใครที่จะดูช่องผมนี่ต้องต้องเป็นสายชิลนะ ถ้าจะดูแรงๆ ดูตัวพันขับแรงๆนี่หาดูไม่ได้ในช่องผมนะ <laughs> ผมมันเอสพันสายชิลครับ โน่โอ้ย นกนี่ชอบบินต่ำจริงๆเลย ฝูงบินต่ำปะเนี่ย นานๆขับมันสนุกดีนะครับ มืดดีจังเลยทางนะครับแล้วชิวหมวกกันน็อกผมก็ดำซะด้วย นะ คูณกันเข้าไปนะครับความมืด <laughs> โอ้ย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  ก็ใกล้จะทะลุเส้นเทียนทะเลแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในซอยนี้ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้นะ เข้ามาเม้นมาทักทายกันได้นะครับ เหมือนเหมือนจะมี เอส พันอยู่คันหนึ่งอยู่ในซอยเก้าสิบนี่นะครับ ผมเคยเจอ เอส พันสีฟ้านะครับฉลามโฉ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 มเก่าอะครับ สวยมากเลยครับ ผมเคยเจอเขาในคลิปช่วง รู้สึกจะเป็นคลิปที่ผมตั้งชื่อว่าขับ เอส พันไปเจอ เอส พันนะในคันนั้นนะครับ เขาอยู่เขาอยู่สายบันเทิงนะครับ ซึ่ง สายบันเทิงไม่เหมาะกับผมอย่างแรงนะครับกลุ่มสายบันเทิง เพราะว่า สายบันเทิงเขา เป็นเป็นสายซิ่งนะครับ <laughs> คือเขาขับรถเร็วกัน ผมว่าสายชิลนะครับ ถ้ากลุ่มไหนที่ว่า ความเร็วยืนพื้นร้อยร้อยถึงร้อยสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเออ <laughs> ชวนผมไปเข้าได้นะแต่ถ้าจะแบบว่า ร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยแปดสองร้อยอะไรยืนพื้นอย่างเงี้ยโอ้ย ชวนผมไปผมก็ออกนะครับ <laughs> ผมตามไม่ทันหรอกผมไม่กล้านะ อย่างที่เห็นนะครับทุกทุกคลิปของผมอะ ก็ขับประมาณนี้แหละครับอืม เบาๆอย่างเงี้ยครับก็ คือซื้อตัวพันมาเพราะเราชอบตัวพันไงแต่เราไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วอะครับ เอาล่ะทะลุเส้น เทียนทะเลแล้วนะครับเขาเรียกเส้นเทียนทะเลปะ บางขุนเทียนเทียนทะเลหรืออะไรอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นเส้นเทียนทะเลแหละครับ รถเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่า มันเป็นวันหยุดอะครับ อืม พอวันหยุดอะแถวเนี้ยรถจะเยอะเพราะว่ามันมีร้านอาหารเยอะครับ เขาก็จะพาครอบครัวมากินข้าวกัน นะครับ ครัวที่ผมจะไปนี่อยู่ไหนนอ ครัวยุพินนะครับ นี่ไงข้างหน้า ดูดูดูรถดิครับ <laughs> ที่เขามากินข้าวกันนะ เข้าตรงไหนนะ เอสพันปลดเกียร์ยากนะครับ ดูร้านเขานะครับก็ ตกแต่งสวยงามนะ คนมากินเยอะนะครับอย่างที่บอก